สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ นี่ก็อยู่กับผมช่องไอดัมซิ่งครับ นี่ก็อยู่กับทีมงานโท1ครับ นี่ครับนี่ก็หมอตาลครับเนี่ย กับเจ้าสมพงษ์ หมอตาลเพิ่งลงไปเอาดินเมื่อกี้นะพี่น้อง เจ้าฟูโซ่ ลมแรงมากครับพี่น้อง ก็ขออภัยนะครับพี่น้องอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงหรือภาพอาจจะสั่นอะไรก็ต้องขออภัยด้วยครับ เต็มนะครับ ดูว่า โอ้ หยอดนิ่มๆหรือเปล่าครับหมอตาลเนี่ย ดูว่า ไปครับเจ้าฟูโซ่ตัวแรงครับ โอ้นี่ครับอยู่กับเจ้าม้าขาวครับเนี่ย โอ้โหสายหอนครับเนี่ยสายหอนประจำทีมงานครับ ทีเด็ดบ้านกรวดครับเนี่ย มาดูครับใน น้องนนท์ครับ ว่าจะใส่ดินว่าจะหอนขนาดไหนครับเนี่ย นี่ขึ้นบ่อหอนไหม จะเคลื่อนเฮบขนาดไหนครับ รอชมกันครับ โอ้โห สายหอนประจำทีมงานครับ รถไฟรางนอกนะพี่น้อง ดูครับ เป็นบัดดีครับ คันนี้ พระเอกเมืองช้าง กับน้องนนท์นะ เบาๆครับพี่น้อง รอแต้มดำซิ่ง นี่ครับ อาจารย์ชูจัดหนักครับ นี่น่าจะมาจากพระประชัยครับเนี่ยได้มาวิ่งอยู่นี่นะพี่น้อง มาวิ่งงานอยู่นี่ต่อเลยครับ เดี๋ยวดูว่าม้าขาวจะขึ้นบ่อลั่นหรือเปล่าครับ รอชมครับพี่น้องนะ ว่าจะลั่นไหม หรือว่าจะหยอดหยอดครับเนี่ย รอติดตามชมครับ เต็มแล้วครับ โอ้โห ต้องเหยียบคันเร่งแล้วมั้งครับ ตั้งแต่ใส่เทอร์โบมาใหม่ครับ ดูครับว่าจะลั่นหรือเปล่านะ โอ้ ควันออกเลย ได้แล้วครับ ดูครับ ดูครับ เจ้าม้าขาว รอชมเจ้าม้าขาวครับ โอ้โห เบาๆ ครับ เบาๆ ถ้าออกข้างนอกมาได้นี่ นี่ แค่เบาก็หอนแล้วครับพี่น้องนะ จัดครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อแต้มครับ ขึ้นบ่อนะ ดูครับ เต็มนะครับ ดูครับ ว่าต่อแต้มจะขึ้นบ่อลั่นหรือเปล่า ว่าจะหยอดครับ ดู ไปครับ ไปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ